สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกึ่มคือเก่า ในบรรยากาศฝนตกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นยังอยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยังบ่มีหยังเนาะยังบ่ได้ไปหาน้องพิมพ์แต่ก็สิมาเว้าให้ฟังอาการเมื่อวานไปเยี่ยมเพิ่นเนาะ แล้วก็สิมานับเงินกับสาวไลที่อ่ายังเหลือเท่าใดสิมาแจ้ง เอฟ ซี ฟังเนาะ โอเคสบายดีสาวไล
สบายดี
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเงินเฮารักษาเท่าชีวิต อื้อ หาหมองตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อค่ะนั่ง
สบายดีเด้อสาวไลสาวกึ่มสบายดียามเช้า
สบายดีสบายดี คันตั้งกล้องบ่คันนั่งบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะพวกเฮาสิ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเป็นสุรากันนั่ง นับเงินนับคำก่อน เด้อ ตัวนี้นะคะเอาเมื่อวานนี้เนาะ ตัวนี้ตัวเก่า หกพันสองร้อยห้าสิบ สามสี่ห้าหก หกพันสองร้อยห้าสิบบาทจับแม่กินอะไร ตัวนี้รวมกันเท่าไหร่ ของน้องพิมนี่ พันสามร้อยเหรียญเนาะ คูณเรท สามสิบสี่ จุด สี่สองหนึ่ง หักออกให้น้องพิมพ์ก่อนแล้วก็เขาจะ เอา <coughs> มาแบ่งกัน เรื่องเขาจะมาแบ่งกัน ของเราพันสาม คูณให้ สี่ สามสิบสี่เนาะพี่น้องเอาอันพระอาจารย์เพิ่นว่าเอาอยู่มันในแกรมมันมันเอาอยู่เวสเทิร์นยูเนียนน่ะสิสิได้หน่อยกว่ามันในแกรมมันหักค่าธรรมเนียมเพิ่นว่า ถ้าเอาอยู่ในอ่า มันในแกรมมันสิได้หลายได้สลายเงินน่ะเอาแล้วเอาแล้ว ถ้าเอาอยู่มันในแกรมหาเงินมันสิได้หลาย อันที่เราไปเอาอันไทยพาณิชย์น่ะ ถ้าเกิดว่าเขาได้เอาอยู่อันเวสเทิร์นยูเนียนสิเอาอยู่ธนาคารกรุงเทพเนาะพี่น้อง อยู่ในอ่าโรงพยาบาลนี่แหละ
แต่ว่าไม่ได้แกมนี่มันเอาอยู่อันไทยพาณิชย์บ่
แม่นแล้วแต่หม่องบางหม่องกะเขาสิรับธนาคารบางธนาคารกะ คือจั่งคันเราไปเอาอยู่เซ็นทรัลผัดธนาคารกรุงเทพผัดบ่รับเวสเทิร์นยูเนียน เขาเจ้าให้เราไปรับอยู่เวสเทิร์นยูเนียนอยู่ชั้นชั้นห้าเนาะ แต่ขึ้นไปมื้อนั้นก็สลายเลยบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
จนได้กลับลงมา กลับลงมาแล้วก็มาเอาอยู่ธนาคารกรุงเทพอยู่ในโรงพยาบาลศรีนครินทร์คือเก่าเนาะสลายเนาะ
โดย
พอเราไปเลาะหาแล้วบ่มี เพราะว่าคันถ้าอยู่ห้างบางธนาคารเวสเทิร์นยูเนียนน่ะเพิ่นสิบ่รับเพิ่นให้เราไปเอาอยู่เคาน์เตอร์ของอัน ในห้างหั้นนะพี่น้องเขาสิขึ้นเงินน่ะนะ แล้วแต่ว่าเขาสิเอาอยู่ไสเขาสิขึ้นอยู่ไสสินะพี่น้อง จุด สิบสาม สี่สอง สี่สองหนึ่ง สี่เอ้ย สาม สี่เวลานับเงินนับคำกะ ต้องเบิ่งนำกันพี่น้องสองสี่ห้า เบิ่งนำกันหลายคนพี่น้อง อยากให้ เอฟ ซี เห็นก็เลยแบบว่ามาให้เห็นเห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สี่สี่ สี่สี่สอง เงินของน้องพิมพ์นี่สี่หมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยหกสิบบาทพระอาจารย์ฝากมา เดี๋ยวสกึมสิสิบวกให้มันเป็นสี่สี่แปดร้อยซะมันจะสบายมันมันจะเต็ม สี่สี่แปดร้อย มันจังบ่นี่เนาะสไลด์เนาะ
โดย
มันเศษมันยังเฮาก็หักของเฮานี่แล้วใส่แล้วก็ ของเฮาเหลือเท่าใดกับจังปันกันเพราะว่า พระอาจารย์เพิ่นให้มาผู้ละห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อกินซื้อใช้ ซื้อของใช้ส่วนต่อส่วนโตเพิ่นว่า ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแม่สไลด์ในคลิปเจ้าน่ะขอบคุณแม่เจ้าขอบคุณเลยพระอาจารย์
โดย ยังอยู่
ลูกค้าก็แชทมาเด้อพี่น้องเอาอยู่เฮือนมาแรงหาโมงแรงกลับมาจากตลาดเด้อ ตอนนี้เขาอยู่ตลาดตอนนี้ ถ้าเอาต้องอยู่เฮือนมาแรง ลูกค้าแชทมาพี่น้อง โอ้ยเนาะเฮ็ดคือบ่เคยเอาเวลาใดก็ได้ สี่สี่เจ็ด เงินน้องพิมพ์ สี่สี่แปดเอาให้เราสี่สี่แปดเลย ค่ะแน่ว่า อันมันอัน บ่พอเท่าไรกะ เฮากะ
สี่หมื่น
เฮาก็จะหักใส่กัน สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยของน้องพิมพ์มาหักเอาโลดแล้วเราจะมาปันกัน แล้วก็มาบวกใส่เงินของ ผู้ใหญ่ทางบ่าวพอมีหมื่นละพันหนึ่งแล้วของเขากึ่มพันหนึ่งพี่ใจดีเพิ่นบ่บอกประสงค์ออกนามเนาะ ตัวนี้เงินเก่าเนาะสี่หกพันสองร้อยห้าสิบบาท
โดย
ที่ว่าหลังจากที่ชำระค่ายามาพี่น้อง ชำระค่ายาหมื่นห้าหมื่นแล้วก็เหลือแต่หกพันสองร้อย ห้าสิบ อันนี้หันว่า เอฟ ซี เบิ่งเนาะบางคนบางทางย่าเพิ่นว่าเอ้าคือบ่แจ้งเงินยังเท่าใดเท่าใดสิได้เข้าใจกันวันที่เท่าใดเท่าไรมื้อนี้
วันที่สาม
สามบ่ เดือนแปดสองสี่เนาะพี่น้อง
บางคนเพิ่นก็อยากรู้เด้ว่าเงินยังเท่าใดเนาะแต่บางคนเพิ่นก็บ่อยากรู้
แม่น บางคนก็ว่าคือเว้าดุแท้อ้าวบ่เว้าดุผัดบางคนผัดว่าคือบ่แจ้งยอดเงินแน่ผัดว่านี่
แม่น
มันบ่คนเฮาบ่มีคำว่าพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าส่วนหลายนี่อยากรู้เนาะว่าเงินยังเท่าใด
แม่น เพื่อความโปร่งใสเนาะสัตย์สื่อตรงไปตรงมาเขาก็ต้องแจ้ง ยอดให้ทุกคนทราบเนาะพี่น้องเพราะว่า ได้เงินเท่าใดเราก็ไปชำระค่าโรงพยาบาลนำคุณหมอ
โอ้ย
เพื่อว่าเราก็บ่อยากให้ อันเพิ่นเนาะเป็นภาระกับเฮานะสลายพยายามชำระหนี้สินให้หลายๆที่สุด
แม่น
เฮาก็เทื่อบัดเฮาอยากมาอาศัยไผพึ่งเพิ่นรักษาเฮาก็ นี่ว่าเฮาบ่บ่บ่ถูกแบล็คลิสต์เด้บ่ถูกอันแบบเออเจ้าเคยเป็นหนี้เจ้าบ่จ่ายสินะเฮาบ่อยากมีประวัติสินะ เฮาต้องเฮ็ดให้ เฮานี่แบบว่า บ่มีประวัติหยังเฮามารอบหน้ารอบในก็โอเคสินะสลาย อ่านับเบิ่งบัดนี้นะของสาวพิมพ์รวมกันของเฮาเราจะแยกกันดอก อ่ะมานับเงินน้องพิมพ์พี่น้องอีกบัดนี้เด้อ อันนี้พระอาจารย์อยู่ทางนอร์เวย์เนาะเพิ่นฝากมาซอยสาวพิมพ์ ก็ไปในนอร์เวย์แล้วบัดนี้แคลิฟอร์เนีย <laughs> เบอร์เลยพี่น้องเอ้ยสาวกึมกันเลย
อันนี้สี่หมื่น
แคลิฟอร์เนีย
หนึ่งสองสามสี่
สี่หมื่นแปดเงินพระอาจารย์
ห้าหก
ส่วนมื้อนี้ตู้ซิดว่าสิมาเนาะจักสิ เพิ่นสิซอยเท่าใดก็ยังบ่รู้แต่ว่าเฮาก็แจ้งเฮาก็จดไว้ละเอียดก่อนยังเท่านี้
เอาแบ่งร้อยเนาะ
อืม เอาออกมาแล้วแบ่งร้อยเฮาสิมาแบ่งกัน
บัดนั้นมัน ไปนับยากกว่านะ
แม่นๆเอาออกมาเลย
เอาออกมาสามพัน
เฮามาแลกเอาตอนเฮาจังมาแบ่งกันสำบายเงินหน่อย
สามพัน
สามพัน บ่ รักษาเงินหมู่เท่าชีวิตเด้พี่น้องรักษาเงินน้องพิมพ์อย่ามันขาดของเพิ่น
ถ้าว่ามันขาดก็ต้องสาวกึมได้ใส่บ่ใส่
คำว่าสิ แม่นคะแนนสิเอามาซื้ออยู่ซื้อกินแบบว่าอันอันไปอัน เอาเงินผู้ใหญ่ใจดีว่าเออส่วนนี้ทำช่วยเหลือน้องพิมพ์ซื้อซื้อยาเด้อเซากึมรักษาเพิ่นเด้อเซากึมก็เอามาไว้ซื้อยารักษาเพิ่นนะเซาหลายบ่กล้าเอาโลโลเลๆดอกยันบาปพี่น้อยบาปกรรมเนาะบ่ต้องรอชาติหน้าได้ชาตินี้โลดเด้ เฮ็ดหยังก็เฮาต้องสัตย์ซื่อพี่น้อย ถือความสัตย์ซื่อเป็นหลักเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ไว้วางใจเฮานะพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกหม่องทุกบ่อนแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือมาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดไปเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนำเนาะ ที่ติดตามให้กำลังใจน้องพิมพ์ตลอด เมื่อคืนนี้นางกระจมมาเจ็บแผล ธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่น้องแผลมันใหญ่ก็ต้องเจ็บ เพิ่นจมเจ็บแผลเด้ พากันนอนเที่ยงคืนคืนนี่ พากันมาแต่กินข้าวบ้านพี่คม เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ นอนกะบ่ค่อยรับ พากัน จักมันยังดอกเพื่อสิได้นอนแต่ละมื้อเนาะสลาย
เที่ยงคืนทุกมื้อ
แม่นว่า
เที่ยงคืนหาตีหนึ่ง
ว่าสิพากันนับเงินเมื่อคืนว่าสิเฮ็ดบัญชีบ่ไหวอะนอนก่อนอาบน้ำนอนก่อน
อืมคาดว่าเพื่อนนับเงินแฮ่งสิเลิกเมื่อคืน
แม่นฮอดตีหนึ่งยันบ่ได้นอนดอก
สองสาม
เท่าไรเฮ้ย
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพัน กับห้าสิบบาท
ห้าหมื่นสามพันเออ
เดี๋ยวจดไว้
จดแล้วก็เอากระดาษมาใส่ให้นำแน่เด้อ
อืม
จิกจิกใส่แล้วเนาะ
แม่นบ่เดี๋ยวสิถามข้อยก็สิงงอีก
แม่น
และการเงินตัวนี้น่ะบ่ต้องดึงออกมาเนาะ
เออ
คือว่ามียอดใหม่มากก็มีแต่มาเพิ่มมันจะง่าย
อืม อันนี้เป็นเงินรักษาพยาบาลน้องพิมพ์ห้าหมื่นสามพัน
ห้าสิบบาท
ห้าหมื่นสามพันกับห้าสิบบาทนี่เนาะ
หาเงิน
โดย
นี่แม่นบ่นี่
รวมกิน
ยอดล่าสุดเงินน้องพิมพ์พี่น้องเงินค่ายาค่ารักษาพยาบาล
หลังจากที่ไปตัดยอดมาเนาะ
แม่นเหลือส่ำนี้ คือมีมาทุกมื้อ
เอากระดาษเขียนให้แหน่ใส่
กะ
ใส่นี่บ่
อืมเรียกกระดาษนะ
บ่ได้ย้านมันอันนี้เด้อก็เขียนไว้แหละนะ
เขียนในปึ้มนี้
อืม
เขียน
แม่น
เขียนในปึ้มแล้วก็เอาเขียนใส่กระดาษนี่ไว้เพราะว่าย้านลืมหั้นเด้
ใหม่เนาะ
เพื่อความมั่นใจ
ก็สิถามอีกแล้วว่าเงินมันมีเท่าใดอยู่นี่สิเว้ากัน
รวมยอดเนาะ
เบิ่งเบิ่งอยู่นี่แล้วก็เบิ่งอยู่ปึ้มอีกเนาะมันจะง่าย
เออ
รวมยอด ห้าหมื่นสามพัน ห้าสิบบาท วันที่
สาม
สามเดือนแปดสองพันสิบสี่เนาะอ่า
โดย
อ่าจุดละเอียดพี่น้อง เอาเอาใส่ไว้
มัดใส่แน่นๆสาวไล
อืม
เงินรักษาพยาบาลน้องพิมพ์ทุกบาทเนาะค่ะเพิ่นให้ค่ายามาก็สิไว้ให้ตัวน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ยสิบ่จกไปไส พอคันเงินผู้ใหญ่ว่าเออให้ผู้เจ้าซื้อกินเด้อนี่ก็จังมาปันกันเนาะพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งบัดเงินเพิ่นให้ผู้ละห้าสิบเหรียญยังเท่านั้นนับมาปันกันให้ เบาพอมีข่อยสิถือถาเด้อเจ้านานมาข่อยก็ซื้อกาแฟดอก <laughs> ว่าหยอกเนาะพี่น้อง
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าจับก่อน มันยังเท่าไรยังบ่ได้นับซ้ำเขาจะเอามาหารกันบัด สอง สอง สี่หกแปดสิบ เอากะคันบ่มีข้อมูลเขาบ่ได้ให้เลยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเรือบัด สองสี่หกแปดสิบอ่านับดูเขาต้องเขียนผู้รับแล้วก็ผู้ส่งให้ละเอียดเนาะแล้วก็เพิ่นให้เขียนเองธนาคารเพิ่นบ่เขียนให้ เขียนเป็นภาษาอังกฤษพอพี่น้องเอ้ย
ก็ดีแล้ว
คือแบบสิเขียนแต่ A B C D แบบเขียนเขียนลายก็ต้องเขียนเพิ่นบ่เพิ่นบ่เขียนให้
ต้องให้ลายมือผู้รับ
แม่น บางครั้งมีจนได้ตีกลับเพิ่นเขียนบ่เป็นตีกลับแล้วก็โอนมาใหม่ <laughs> โอนเข้าลาวไปนี่ เท่าใดเฮ้ยนี่
พัน
เท่าใด
พันพัน
บ่ได้รวมเบิดนำตัวน่ะตัวนับกิน
ห้าพัน
ห้าพัน
เขียนห้าพัน
ห้าพันเท่าใด
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
หกพันบ่ หกพันถ้วนเนาะ
โดย
ตัวนี้ ร้อยหนึ่งเลยเนาะ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยสามบาท
โอ้ฝนตกอีกแล้วเนาะ
ว่านี่คือว่าจะใส่แพมเพิร์สให้สาวพิมพ์บ่เป็นไงสาวไลน์บ่ฟังดู
อันเพิ่นว่าใส่คือว่าย่างลุกย่างบ่ได้เนาะพยาบาลเพิ่นก็ให้ใส่แบบว่า
อื ม
กันเวลาปวดเยี่ยวหรือปวดอิหยังก็ให้ เหี่ยวลงไปโลดเพิ่นว่ามันจะบ่ได้ลำบากเวลาไป
อื ม
หาอีกระโถนหรืออิหยังเพิ่นว่าให้ใส่แพมเพิร์สไว้
<coughs> แต่ว่าเมื่อวานนี่ถอดเบิดแล้วพี่น้อง
น้องก็ว่ามัน บ่อยากให้ลำบากคุณพยาบาลหลายเพิ่นว่าก็เลยให้เอื้อยมาใส่ให้เออแต่พยาบาลเพิ่นก็มาสอนอยู่ว่าใส่แบบใดเนาะ
อืม แล้วก็ ว่านี่ก็ถอดไปแล้วเนาะออกซีอิหยังก็ถอดไปแล้วยังเหลือแต่ในอันคอนี่เขาจะใส่หยังไม่มีเข็มนะพี่น้อง
โดย สายอิหยังเลือดสายไอ้ใส่ใส่น้ำเกลือแม่น
เติมเลือดบ่ เติมเลือดใส่ในคอพี่น้องเส้นเลือดใหญ่เขาเข้าไปนี่ แล้วก็มื้อนี้
ตอนแรกมันเจาะทั้งสองข้าง ถอดออกข้างหนึ่งเนาะ
ซ้ำหมดกับต้นกับโตนี่
เสียวหมดล่ะ
หม่องเจาะประมาณสิบหม่องเนาะสิบเครื่องเครื่องมือนะ
อุปกรณ์หลายก็ยังว่า
แล้วก็
พยาบาลบอกว่าอุปกรณ์น้องคือหลาย
มื้อนี้นางก็สิเริ่มกินข้าวต้มบ่
แม่นสิกินข้าวต้ม เพราะว่าหมอมาเห็นโอ้คือเป็นตาอีโตนแบบว่าน้องหิวหั้นเดะ น้องหิวก็เลยว่า มื้ออื่นลองหัดกินโจ๊กเบิ่งเอ้ยกินข้าวต้มเบิ่งว่า ให้เพิ่นกินกินแต่น้ำข้าวต้มเนาะน้ำข้าวต้มกับไอ้น้ำซุปเด้ ก็เลยสิหัดให้กินข้าวต้ม
แต่ว่าพี่น้องเอ้ยสมว่าเราได้ชีวิตใหม่แต่แบบหน้าตาเราเปลี่ยนคนละคนเลย
อืม
หน้าใสขาวแบบจากที่มื้อแรกจอยดำแบบคือจังมีกระดูกเนาะสไลด์เนาะ
แม่น
แม่น
แบบเป็นคนละคนอะไรพี่น้อง
ขาว เดี๋ยวกลับไปบ้านนี่มีแต่คนสิตื่นเธอนางเด้อบัดนี้
แม่นว่าสิเป็นคนละคน
เออ เออคนเคยจ่อยๆน้อยๆเนาะบัดนี้นั้น
เหลืองๆเนาะดำๆแหล่ๆ
หน้าเต็มบัดขาวๆบัดนี้เออ
ขาวๆแบบเป็นคนละคนเลยอวบแบบ เอาง่ายสัก
อิ่มน้ำอิ่ม
ตั้งแต่ผ่าตัดออกมาเจ็ดมื้อเนาะอยู่ในห้องห้องผ่าตัดและห้องพักฟื้นห้อง
โดย
ไอ ซี ยู เนาะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยยังงงงงเลยว่ะยังงงว่าเป็นอิหยังคือคือแบบแบบซี่คือจังเปลี่ยนถ่ายวัด
ก็เป็นเพราะว่าเพิ่นได้เพิ่มเลือดเพิ่มน้ำเกลือเนาะแบบ
เลือดเนาะ
แม่น
ว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นแบบคือคนบ่มีเลือดมีหยางเนาะ
ขาดเลือดเด้แม่นๆ เพราะว่าหมอเพิ่นว่าเนื้องอกส่วนในท้องมันกระดูดเอาเลือดได้พี่น้องดูดดูดกินเลือดแล้วก็เกี่ยวกับเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็ ขาดเลือดพี่น้องขาดเลือดจอย จอยเหลืองเนาะนางกะ แต่ว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอย่าพากันถามน้องหลายน้องสิเมื่อยน้องสิเจ็บแผล
แม่นนางนางก็บ่บ่เว้านำเราดอกเนาะเราไปเราก็นั่งให้กำลังใจเวลาเธออยากได้หยังนางก็สิใช้เดะ
แม่น
เออ ก่อนสิออกมาก็ใช้ให้ไปเอา ไอ้น้ำมาแปรงฟันให้แหน่เพิ่นว่าให้อันสิมาแปรงฟันเพิ่นว่าก็ไปซื้อเปลี่ยนถังขยะเปลี่ยนหยัง
อืม อืม
ใส่แพมเพิร์สให้นำเด้อเพิ่นว่าบ่อยากให้อันพี่พยาบาล
อื
เมื่อยนำหลายเพิ่นว่า
ม แบบว่า
เราเฮ็ดเองได้เราก็เฮ็ดเพิ่นว่าเดะ
แม่นแม่นแบบว่าอิหยังก็ คือคือเฮาไปเฝ้านี่เฮาก็บ่ได้เว้าบ่ได้ถามหยังปล่อยให้น้องกินสดสดน้ำน้ำข้าวเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ถามจุกจิกดอกฮู้เพราะว่าไปนั่งอยู่หั่นก็ฮู้แล้วว่าเราเครียดแม่นแล้วหน้าตาเราเจ็บเจ็บแผลนี่เฮาฮู้
โดย นั่งให้กำลังใจเนาะ คันคันเราเข้าบ่เข้าไปก็ย้านแบบว่าโอ้ยเป็นหยังเห็นรู้อยู่ว่าเออฮอดยามเยี่ยมผัดบ่มาเห็นบ่น้องถึงจะว่าฮอดเวลาฟ้าวแล่นเข้าไปโลดแม้แต่วินาทีเดียวก็คือบ่อยากให้มันขาดแล้วก็ก่อนสิออกมาก็บ่บ่ให้ออกเลยอีกให้ออก
เพิ่นก็เหงาเด้อบัดนี้ อืม
เอ้ยบ่บ่ให้มันขาดแม้แต่นาทีเดียวให้ให้เลยไปจักสองสามนาทีเพิ่นสิถามได้ฮอดเวลาเบิดเยี่ยม
อืม
นะเออคือสิฟ้าวออกนะจั่งซี้
คือสิพาเมื่อแท้ติ
เออ
เหงาหยังหั้นนะพี่น้อง
เออ ก็เลยเออต้องต้องรอแบบว่าให้มันเลยแหน่จักนาทีสองนาทีก็สิถามว่าสิเอาหยังอีกบ่หรือจั่งใดเอื้อยสิออกแล้วเด้คันเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็บอกเมือโลด
มื้อตอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู หานางหันอารมณ์ดี
อืม
ก็พากันอยู่จนเบิดเวลาเด้
อืม
บัดเมื่อวานนี่โอ๊ยออกไปก่อนให้สไลด์อยู่กับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นกับสีหน้าเพิ่นบ่ค่อยดีพี่น้องเพิ่น
เจ็บเนาะเพราะว่าเพิ่นมันใหญ่แม่น
หงุดหงิดใจร้ายเบิ่งกะ ใจร้ายแล้วก็พี่แผลก็อยู่แต่ลิ้นปี่พี่น้องตะขาโลจนขมุมไปแล้วเนาะ
แม่น แม่น บ่ว่าแต่แต่น้องแหล้วแต่เรายังเจ็บเรายังบ่อยากได้ยินเสียงดังเนาะดังโอ้ยมันเป็นแนวใดบ่รู้คือกัน
หงุดหงิดโมโห ใจบ่ดีเนาะประมาณนี้
โดย
เมื่อคืนนี่ไปกินข้าวบ้านพี่คมพี่น้องแกงหน่อไม้กับอันหยังก็
ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อผู้ลางคนมาเซากึ่มมันกินบ่รอหมู่ค่ะขอโทษขออภัยพอดีว่า
ตำบักหุ่งเนาะ
เจ้าก็หิว
ปกติหากินข้าวแต่ห้าโมงแลงสี่โมงแลงเฮาก็กินเนาะสไลด์เนาะ
โดย
บัดนี้ไปถ่ากินเฮือนพี่คมสองทุ่มมันหิวพี่น้องไปใส่เลยแหล้วบ่ถ่าพี่เด้อแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่นึงกินผู้เดียวหวายบ่รอไผเลยเอามาเด้อซุยมากินว่ะพากันกินกับสไลด์กับไอ้ผู้เดียวกับกับลูกลูกเราผู้ผู้อ้วนนั่นแหละน้องพามีกะป้าว่าจะไม่สะพากันไปกินเนาะเพิ่นว่าบัดที่เขาอยู่แล้วบ่ไปเพิ่นว่าโอ้ยเฒ่างามเอ้ยจะเมื่อเพียงว่ะเจ็ด หกพันบ่กิน
โดย
หกพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดร้อยสามบาทจะได้ เอฟ ซี เสียโอ้ยบ่หนึ่งเลยน้องพิมพ์นะว่าแต่เงินเงินผัดว่าอีกแหละพันหกร้อยแปดสิบบาทจะเท่าได้คนหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบขอให้เจ้าผู้ละพันเจ็ดเบิ่งแล้วข่อยก็สิไว้ให้พามีพร้อม <laughs> บ่อยากจับคนเราแต่มันสิให้สไลด์ให้พี่ซอยให้บ่าวพามีเด้อ
ให้ไผให้ข้อยนี่บ่
ให้สไลด์
ไอ้สาลายซื้อให้
อ้าสไลด์ซื้อเก่งแล้วเสียเจ้าบ่ค่อยซื้อ
ข่อย ข่อยข่อยย้านเฮ็ดเงินหายถือไว้เงินผู้อื่นนี่
นำดูให้พันเจ็ดเสียสละให้น้องๆผู้ละสามบาทข่อยเอาข่อยตื้มให้พันเจ็ดเลยพันหกแปดสิบเอาสไลด์จับก่อนสองสี่หกเจ็ดสไลด์จุ่มมาเมื่อไหร่บ่มีเงินไปเซเว่นมีเงินสามบาท
<laughs> งบข้อยมีเท่านี้เด้เพิ่นว่าฮ้วย
ป้าขอบคุณพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
มื้อวานฝนตกแรงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอาณาของบ่าวพามีตัวนี้โอ้ขอบ
มาเอานำข้อยเด้อพามีคันเจ้าอยากได้
ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์เนาะมาค่ะนี่สไลด์
คันคันว่าพอพอมีนานมากก็แม่นสาลายใส่ไปก่อนเนาะ
เอาเขา ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี กับพระอาจารย์เอาเจ้า
เจ้าบ่มาก็บ่ได้
แม่นคอยคอยขอบคุณเพิ่นแหละว่านี่อ่ะนั่งนั่งดีๆสวยๆสิเธอ
โดยเนาะ จักหน่อยก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาพระอาจารย์เด้อเนาะที่ว่าเพิ่นให้เงินพวกเรามาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อิหยังอีกเจ้ากึม
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
แม่นเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานเนาะ
โดย
โดย
กับ ขอขอบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบพระคุณเพิ่นเนาะเพราะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์เราก็บ่จักสิเว้าจั่งใดหั้นนะ
เนาะบ่จักแนวสิเว้า ใช้คำศัพท์บ่เป็นพี่น้องเพิ่นเป็นโอ้เพิ่นเป็นเป็นเป็นเพิ่นบวชดนเลยนะสาวหลาย
แม่น โดย
สาวกึ่มก็บ่เคยเห็นเพิ่นดอกเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามบ่เห็นหน้าเห็นตา
แต่ว่าดีดีเนาะ
แม่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นโทรมาว่าอาจารย์โอนเมื่อเด้อเงินให้ไปเอาเด้อซุเจ้าเด้อ เพิ่นก็บอกแยกให้ผู้นี้เท่านี้ผู้นี้เท่านี้ คือเงินผู้ใหญ่ผากมาทุกบาทเนาะอันใดที่เพิ่นแยกให้น้องพิมพ์ก็สิแยกให้น้องพิมพ์ ไว้รักษาเพิ่นเฮาสิบ่ได้เอามาซื้อมาจ่ายจักบาทเด้พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าแน่จะสิไปเยี่ยมน้องพิมพ์แหละเท่านั้นนี่เบิ่งซอกกึมยามเท่านั้นก่อนก่อน
เก้าโมง สิบเอ็ดโมงจั่งไป
บ่หิวข้าวบ่นะ
อืม
มีลูกศิษย์เองเมื่อวาน
กินบ่ลง มัน มันต้องกินว่าง ที่จะได้พูนพันเจ็ดข่อยได้พันห้า
<laughs> เอื้อยเสียสละ
พันห้าเศร้าบาท
เอื้อยเสียสละให้น้อง
แม่นแม่นให้จุเพิ่นซะพี่น้อง
<laughs>
ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้เซากึมเซาไลเซาไลก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายดี
ี